สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ เพื่อนบ้านให้กล้วยน้ำว้าแหม่มลดามา1หวีนะคะ ขนาดสุกพอดีเลย แหม่มลดาจะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มาดูวิธีทำง่ายๆกันเลยค่ะ นำกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมพอดีนะคะ มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็วางเรียงลงไป บนถาดค่ะ เมื่อวางเรียงกล้วยจนเต็มถาดแล้วนะคะ ก็นำไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ตั้งอุณหภูมิและเวลาค่ะ แหม่มลดาทดลองมาหลายครั้งแล้วนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ก็คือ 150 องศาค่ะ และเวลาที่ใช้นะคะ สำหรับรอบแรกก็คือ 15 นาที ถ้าใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมพอดีนะคะ กล้วยก็จะหวานมากเลยค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยออกมาพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ต้องกลับด้านให้ครบทุกอันเลยนะคะ สีของกล้วยและความสุกของกล้วยจะได้สม่ำเสมอกันทั้งสองด้านค่ะ เรานำกล้วยน้ำว้าเข้าไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้เวลา 10 นาทีอุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ 150 องศาค่ะ เราจะได้กล้วยอบที่หอมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบหวานๆก็สามารถที่จะราดด้วยน้ำผึ้งก็ได้ด้วยค่ะ